ลูกสาวมาแล้ว ชมพู่ อารยาอวดภาพท้องโย้ แฟนๆแห่กรี๊ดยินดีลั่นไอจี ภายหลังจากประกาศตั้งท้องลูกสาวไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุด ชมพู่ อารยา เอ ฮาร์เก็ต ซึ่งขณะนี้มีอายุครรภ์กว่า ยี่สิบ สัปดาห์แล้ว ก็ได้ออกมาเผยภาพอัปเดตท้องให้แฟนๆได้เห็นแบบเต็มๆ ครั้งแรก กับซีนสวมชุดเดรสสีชมพูสดใส โพสต์เก๋ๆผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพ้องพี่น้องรวมถึงแฟนๆ เมื่อเห็นภาพดังกล่าวต่างก็แห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นตื่นเต้นที่ได้เห็นพัฒนาการด้วยคอมเมนต์ว่า ท้องมาแล้ว น้องเริ่มโตแล้วแม่ ลูกสาวหวานจ๋อยเลยค่ะ เป็นคุณแม่ที่สวยแซ่บมากค่ะ น้องน้องน้องมาแล้ว เป็นต้น เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ท้องที่ยังสวยไม่สางเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ